สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับพีทเพชรยนต์เช่นเคยนะครับวันนี้มีรถยนต์เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ นะผมได้เอาลงในสื่อ หน้า Facebook แล้วนะครับมีลูกค้าค่อนข้างสนใจเยอะนะครับคันนี้ก็เป็น ตัว Fortuner นะครับ เป็น PPV นะครับ Fortuner รุ่น สองจุดห้า G วี เอ็น Turbo นะครับปีโมเดล สองพันสิบเอ็ด หรือว่าโฉมหน้ายักษ์นะ คันนี้นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับจดสิบเอ็ดเลยนะครับสภาพเดิมๆนะครับปีลึกๆนะครับแต่สภาพสวยสภาพเดิมมากนะครับดูแลรักษาดีบำรุงรักษาดีนะครับเจ้าของรักนะครับคันนี้ นะเป็นรถมือเดียวออกห้างนะครับไม่ใช้งานมาเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล นะเดิมๆเลยนะครับคันนี้นะสภาพสวยนะครับสวยมากนะครับเปิดเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขสวยนะ ใครอยากได้ไปเป็นเจ้าของอยากครอบครองคันนี้รีบเลยนะครับสวยๆแบบนี้นะราคาประหยัดประหยัด นะออปชั่น มีล้นแน่นอนนะครับคันนี้นะออปชั่นนะ มีครบนะตามสไตล์ PPV ตามสไตล์รถครอบครัวนะครับสภาพสวยๆนะคันนี้อ่ะให้ดูรอบคันกันไป นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ นะ สองจุดห้า G วี เอ็น Turbo นะ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับ สีบางเดิมทั้งคันด้วยนะครับมีตัวอย่าง จากโรงงานติดมาให้ด้วยนะนะครับยังอยู่เลยนะครับ นะบันไดข้างนะครับด้านล่างล้อยางนะครับใหม่นะครับคันนี้นะ นะครับยางได้ยางใหม่ด้วยนะครับอันนี้ช่วงล่างนะครับแน่นนะช่วงล่างดียางอะไหล่มีครบนะ เป็นล้อแม็กด้วยนะครับยางอะไหล่นะ ยางอะไหล่ก็เป็นแม็กลายเดียวกับรถด้วยนะครับที่ติดมากับรถนะ นะครับรับประกันนะครับบางเดิมทั้งคันแน่นอนเลยนะครับนะ มี ไฟเบรกดวงที่สามมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะ อันนี้คือด้านในนะครับนะให้ดูในส่วนของโครงสร้างเลยนะครับคันนี้นะ นะครับใครที่สนใจในรถ Fortuner นะครับ PPV นะครับปี สองพันสิบเอ็ด สภาพสวยๆคันนี้ไม่ควรพลาดนะ นะครับไมล์ยังน้อยนะเปรียบเทียบนะครับ การใช้งานแล้วยังน้อยเลยนะครับไมล์ หลักแสนเองนะครับแสนหมื่นนะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับก็ถือว่าใช้น้อยมากนะเดี๋ยวดูในส่วนของภายในกันนะครับ นะครับภายใน กระจกไฟฟ้านะครับทั้งสี่บานนะมีล็อกกระจกเซ็นทรัลล็อกมาให้นะครับออโต้ฝั่งคนขับ นะ ออปชั่นนะครับเหมือนเหมือนกันนะครับนะปี สองพันสิบเอ็ด โฉมหน้ายักษ์คันนี้นะครับภายในนี่เป็นเบาะหุ้มผ้านะครับนะเป็นผ้าดีนะครับตาม รถตามอายุรถแล้วนะครับเบาะเนี่ยสภาพด้านในยังยังดูดีดูสวยงามนะครับนะก็ถือว่า แค่นี้ก็รู้ว่าเป็นรถที่ดูแลรักษานะครับนะ ไมล์ก็น้อยนะครับใช้งานน้อยด้วยนะครับนะภายในอย่างเงี้ยอย่างที่เราเห็นสะอาดๆเงี้ยนะครับ นะ เนี่ยมีแอร์ด้านบนด้วยนะครับปรับพัดลมนะครับแรงแรงพัดลมได้ด้วยนะครับด้านนี้นะ เนี่ยนะครับ เป็นรถที่น่าใช้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับเกียร์ธรรมดานะคันนี้ใครชอบขับเกียร์ธรรมดานะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับ ใครชอบขับเกียร์ธรรมดาไม่ควรพลาด สี่แสน นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับจัดได้เต็มนะ นะครับฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ แปดพัน กว่าบาทนะครับ แปดพัน เก้าพัน เท่านั้นเองนะครับถ้ามีดาวก็ผ่อนถูกลงนะครับเข้ามาดูมาชมกันนะครับคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของห้องเครื่องโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมรับประกันเลยนะครับอย่างดูอย่างเงี้ยนะครับ นะสีบางเดิมทั้งคันจริงๆครับคันนี้บางจริงๆเลยนะครับ นะมีร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะครับนะนิดๆหน่อยๆขนาดกันชนยังมีนิดหน่อยเองนะครับแก้ให้นะ ถือว่าเป็นรถที่อยู่ในสภาพสวยงามอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของโครงสร้างห้องเครื่องกันนะครับนะ ผมเปิดให้ดูเลยนะครับคันนี้การันตีเลยนะครับนะ นะ นี่นะครับเป็นเครื่องยนต์ ดีเซล ดี โฟร์ ดี นะครับ สองจุดห้า G วี เอ็น Turbo Intercooler นะครับด้านบนแล้วนะครับนี่มีจมูกนะ ให้ดูในส่วนของโครงสร้างนะครับนี่ดูนะครับพวกน็อตพวกอะไรด้านข้างนี้ไม่มีรอยแกะรอยถอดเลยฝากระโปรงเดิมๆนะ ฝากระโปรงเดิมสัญลักษณ์ยังอยู่เลยนะครับ นะ สวยจริงๆครับนะถ้ามองตามสภาพปีรถแล้วปีลึกแต่ว่ารถสวยนะครับเครื่องยนต์แห้งๆนะครับสะอาดๆไม่เยิ้มนะ นะครับเครื่องยนต์แห้งๆสะอาดๆไม่เยิ้มนะ นะครับไม่เยิ้มช่วงล่างดีด้วยนะครับคันนี้นะ คนที่ชอบขับเกียร์เมนวลนะเข้ามาดูมาชมกันนะครับมีเข้ามาคันเดียวนะครับไม่ควรพลาดนะครับมีเข้ามาคันเดียวนะสภาพสวยๆราคา ไม่แรงด้วยนะครับนะยางใหม่นะครับแม็กสวยนะ ถือว่าเป็นรถเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับมือสองนะครับนะเข้ามาดูมาชมกันคันนี้เปิดไม่แพงครับนะสอบถามติดต่อเข้ามาโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคันนี้สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ